สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ วันนี้ณัฐมีรถอัลติสสวยๆอีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางอีกหนึ่งคันที่เข้ามาใหม่นะคะ ใครที่สนใจนะคะ หรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลย ข้อดีของรถหน่วยงานนะคะ การเข้าเช็คระยะเข้า maintenance นะคะ หรือว่าเปลี่ยนอะไรเนี่ย เขาจะเปลี่ยนจากศูนย์บริการตลอดเลยนะคะ แล้วก็ข้อมูลเขาเนี่ยจะออนไลน์ทั่วประเทศด้วยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลยนะ ต้องบอกเลยว่าอันติสเนี่ยเป็นรถที่ขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์นะคะ และรถสีดำนะนานๆจะเข้ามาทีด้วยนะ ใครที่มองหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะ คันนี้จะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ หกกไก่ลอลิง สี่ศูนย์ศูนย์เก้า กรุงเทพมหานครนะคะ เป็นโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะ โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะ สีดำก็เป็นอีกหนึ่งสีที่สวยนะคะ แล้วก็หายากสำหรับเพชรยนต์ด้วยนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีนะคะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางได้เป็นยางรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ ยางปีใหม่ๆใช้งานได้อีกยาวๆนะ ช่วงล่างของรถนะคะ สภาพเดิมเลยไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ รับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์ไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยว มาให้ตรงกระจกมองข้างนะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ สีเดียวกับตัวรถเช่นกัน ตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมเป็นเอกลักษณ์เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอันติสเขาเลยนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ ติดฟิล์มมารอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คันนี้สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนได้นาน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะ ภายในของรถคันนี้ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ลูกค้ามือจับประตูด้านในนะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะ แอร์นะคะ ได้เป็นแอร์กลมๆหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่ มื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้นะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันด้วยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยเนี่ยไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ สี่ ระดับ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงกลางให้ด้วยนะคะ ฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์ใดๆเลยนะคะ ฝ้าสวยๆ เบาะรถคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ คันนี้เขาหุ้มเบาะมาให้ใหม่ทั้งคันเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นสเปคเดิมจากโรงงานเนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้า คันนี้หุ้มเบาะมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำ เบาะไม่มีรอยฉีกรอยขาดไม่ช้ำเลยนะคะ ลูกค้า หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมเลย สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะ ใครที่สนใจติดต่อมาได้นะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัด เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ โทรมาหานัดได้เลยนะ เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆนั่งสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งนะ ไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้สองรูเนาะ อันติสเนี่ยบอดี้เขาจะกว้างอยู่แล้วนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ สวยๆเลยคันนี้นะคะ สันเหลี่ยมด้านข้างตัวรถนะ คมๆให้เห็นเด่นชัด ไม่มีรอยลักยิ้ม ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ ไฟท้ายของรถนะคะ ลูกค้าดีไซน์มาโฉบเฉี่ยวสวยงาม ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นตัว Corolla Altis หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ จะได้เป็นป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียมนะ กระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ บอดี้กว้างๆบรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ คานด้านหลังนะคะ เดิมๆนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันการันตีให้เลยนะ บอดี้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเอาล้ออะไหล่มาใส่ให้นะคะ เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบเลยนะ บอดี้ด้านล่างไม่มีรอยสนิมกัดกินเลยนะคะ ไม่เคยจมน้ำอย่างแน่นอนนะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ ลูกค้า หัวน็อตด้านหลังนะคะ หัวน็อตด้านหลังไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ขอบยางเดิมๆนะ จิกลงไปนะคะ เห็นรอยเล็บนะคะ เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลนะ คัดเกรด คัดคุณภาพให้ทุกคันเลยนะคะ คันนี้ราคาเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อน เจ็ด ปีค่างวดอยู่ประมาณ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะ ลูกค้ารายได้ สอง เท่าของค่างวดนะคะ ออกคนเดียวได้เลยไม่ต้องค้ำนะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรนัด ศูนย์ เก้า แป ด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์มาได้เลยนะ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ลูกค้าเป็นรถหน่วยงานปลดระวางเข้ามานะคะ ตรวจสอบเช็คประวัติจากศูนย์บริการได้นะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนนะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซิน ขนาดสี่สูบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าสภาพเดิมเลย ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มใดๆนะคะ เครื่องยนต์แห้งๆนะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้นะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะคะ ไม่มีแน่นอนนะ การันตีให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิม เครื่องยนต์เดิมนะคะ ไม่มีเรื่องอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะในส่วนของคานหน้ารถนะคะ ลูกค้าเดิมๆเลย ด้านในไม่มีคดไม่มีงอนะคะ คานหน้าหม้อน้ำก็เดิมนะคะ ตรงๆเลย ในส่วนของจุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานด้านในนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดนะคะ รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ แก้มด้านในเดิมๆนะคะ หัวน็อตฝากระโปรง ตาปั๊มโตโยต้ามีอยู่นะคะ ฉงนกันความร้อนก็ยังอยู่นะ สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลยนะคะ คันนี้รับประกันได้เลยใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เป็นรถสีเดิมนะคะ ไม่ใช่รถแท็กซี่แน่นอนนะ ตรวจสอบประวัติได้นะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนนาน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ใครที่สนใจนะคะ โทรมาหาณัฐได้เลย เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ ณัฐเพชรยนต์ เบอร์นี้ add ไลน์เข้ามาได้นะคะ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงมากันได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ